จ้ำจ้ำ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้าน มื้อนี้จ้าพี่น้องได้เมี่ยงบ้านๆเนาะจ้า เมี่ยงผักกระโดนเนาะจ้าพี่น้อง นี่ เมี่ยงผักกระโดนห่อใส่แม่เป้งเนาะจ้า ใส่มดแดงเนาะจ้า มีนี่จ้าพี่น้อง หมากมี่เนาะจ้า เฮ็ดกระโดกระเดจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ แล้วก็มีอันนี้จ้า หมากพร้าวเนาะจ้าพี่น้อง พร้าวอ่อน หมากมี่ แจ่วบองเนาะจ้าพี่น้อง อันผักอีเลิศเนาะจ้า มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ห่อเมี่ยงเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ได้แม่เป้งมาจ้าพี่น้อง ผักกระโดน แนวเข้ากันเนาะจ้าพี่น้อง นี่ ไปเก็บดอกกระเจียวหลายเทื่อก็ว่าสิเก็บมาก็บ่ได้เก็บจ้ะ อันนี้ซื้อเอาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ หาบ่วงก่อน อันนี้แจ่วบองจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ใบนี้พร้อมก็ได้ ห่อเข้าไป แซ่บ แบบผักกระโดน มีมดแดงเอาไปขั่วใส่กับรสดีจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้หอมหอม แซ่บ สมัยแต่กี้เพิ่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็กินแบบนี้แหละ ห่อแม่เป้งใส่ผักกระโดน คัก ผักกระโดน มะพร้าวน้ำหอมจ้ะพี่น้อง แซ่บ นี่จ้ะพี่น้อง อ่อนๆเพิ่นนี่ มันก็เพิ่มกำลังแซ่บ หอมหอม คักคัก พี่น้องใครเคยกินเนี่ย หมากพร้าวอ่อนเนี่ย ก็เมี่ยงแซ่บๆเลยจ้ะ กรอบอ่อน หวานหอม มันก็ขับ น้ำเพิ่น อาย แซ่บ แบตเตอรี่ก็ตำ ผักอีเลิศคุณเลิศจ้ะพี่น้อง มดแดง แจ่วบอง โปะใส่กัน แซ่บ มดแดงส้มนิดๆ แล้วจ้ะ นัวปลาแดก ลองเบิ่งด้วยจ้ะพี่น้อง แซ่บ เมี่ยงบ้านๆ บ่ได้กินเด้อจ้ะพี่น้อง เอามาซื้อ ตักใส่เต็มๆ แล้วกัดกินกัดกินนะจ๊ะพี่น้อง จักว่าคักคือกัน แบบบ่ต้องใส่ถ้วยนะจ๊ะ กรอบ เมนูที่เพิ่นกินอยู่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เมนูพื้นบ้านเลย เมี่ยง ห่อแม่เป้ง ห่อหมูแดงใส่ผักกระโดด หมากมี่ มี่ก็กินได้ แจ่วบอง <laughs> พี่น้องเบิ่ง สองสามอันจ้ะพี่น้อง มันเป็นในต้นเพิ่นเนาะ จ้ำแจ่วเบิ่งดู จ้ำ จ้ำ ยางย่อยเลย กินได้อยู่จ้ะพี่น้อง อยู่กับคนเน่า จริงๆ มันบ่ได้เป็นสีดำดอกจ้ะ เป็นสีแบบนี้แหละ แต่ว่ากุ้งล้างแล้วใส่ถุงไว้ มันเลยเป็นแบบนี้ จั่งแม่นแซ่บ ฟังเสียงนกพร้อมจ้ะพี่น้อง ตักใส่แจ่วบอง คักคัก กับแจ่วก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ผักกระโดน สิผักกระโดนนะจ๊ะพี่น้อง สิเป็นแบบฝาดๆ นะจ๊ะพี่น้อง แต่บ่ฝาดแฮง ส้มนิดๆ นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็กลิ่นหอมนะจ๊ะ เป็นเอกลักษณ์ กลิ่นหอมๆ จ้ะพี่น้อง น่าจะคล้ายๆ กับต้นผักติ้วไหมจ๊ะพี่น้อง ความกลิ่นมันไหม นี่ห่อ แซ่บ ขั่วหัวจังไค เฮ้ย รสดีจ้ะ มามี่ หัวใจบอก ว่าเรื่องความฝาดมันก็สิฝาดน้อยกว่าหมากกระโดนนะจ๊ะพี่น้อง เมี่ยงโคนที่กุ้งเคยเฮ็ดคลิปลงอะ มันจะฝาดกว่านี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็ไผบ่อยากกินกับแจ่วบองกะ เอาปลาแดกตอนธรรมดากินก็ได้จ้ะพี่น้อง แซ่บคือกัน แซ่บ มันกับตำซั่วก็จักว่าแซ่บนะจ๊ะพี่น้อง เอาเลยนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะเมี่ยงแม่เป้งเนาะจ้ะพี่น้อง เมี่ยงผักกระโดดเนาะจ้ะ แซ่บๆ เลย นัวๆ จ้ะพี่น้อง คักอีหลี หอมแม่เป้งจ้ะพี่น้อง หอมตะไคร้ นัวปลาแดกบองเนาะจ้ะ แซ่บ อันนี้ก็ฝาดๆ ส้มๆ ใส่กันเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับไผมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคือเก่านะจ๊ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาจ้ะเนาะ มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ